คอหวยช่วยกันเพ่งเลขโผล่ชัดเปลือกมะม่วง สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ มีหญิงสาวรายหนึ่งนะคะกำลังจะปอกมะม่วงกินนะคะ แต่ว่าพอสังเกตเท่านั้นแหละค่ะ เห็นเลขโผล่ชัดเลยนะคะ เห็นเลขชัดเลยนะคะ ที่เปลือกมะม่วงนะคะ มีผู้โพสต์เฟซบุ๊กรายหนึ่งนามว่ารัชนีราชภักดี โพสต์รูปภาพและข้อความระบุว่า ไม่ฝันค่ะ แต่เห็นชัดไปเฝ้าพ่อที่โรงพยาบาลจะกินมะม่วงพอดี นี่เลยนะคะ เขาก็โชว์รูปภาพของมะม่วงนะคะ ที่กำลังปอกแต่ว่าปอกยังไม่เสร็จนะคะ เป็นเลขลักษณะคล้ายเลขแปดแล้วก็คล้ายเลขศูนย์นะคะ นี่เลยนะคะ ดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ไม่รู้มันเกิดขึ้นได้ยังไงเราก็ไม่ทราบนะคะ แต่ว่าผู้หญิงท่านนี้ท่านเอามาชมเอามาโชว์ให้ดูนะคะ ว่ามันเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ นี่เลยนะคะ เมื่อโพสต์ดังกล่าวนะคะ ได้โพสต์ออกไปนะคะ มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นเยอะเลยนะคะ บางคนก็บอก ศูนย์ศูนย์แปด นะคะ บอกแล้วก็ถามเลขเตียงเตียงของพ่อเอ่อหญิงสาวรายนี้นะคะ แล้วแต่ส่วนใหญ่จะมองเป็นเห็น ศูนย์ศูนย์แปด กันทั้งนั้นนะคะ ดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ไม่แน่นะคะ มะม่วงอาจจะให้โชคจริงๆนะคะ เขาอาจจะเรียกว่าอดเปรี้ยวไว้กินหวานก็ได้นะคะ นี่คือเลขเด็ดมะม่วงวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ